น่าเบื่อชะมัดเลยเมื่อไหร่เรื่องมันจะจบวะ เคลียร์ตรงนั้นเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ต่อ ก็ในเมื่อโอนิซังเขามีตัวหนอนเน่าพวกคุโรมิที่แบบว่าเน่าๆแล้วมันเป็นของรักของเขาเขามีอยู่รุ่นละตัวเดียวเขาก็ต้องรักของเขา อืมตรงนั้นมันปันผลไม่ได้เพราะมันไม่มีใครซื้อหนอนเน่าพวกนั้นหรอก แต่เขาก็มีน้ำใจช่วยค่าหุ้นแล้วไง ถูกเปล่า แต่เขาไม่ได้การันตีให้เนี่ยมันจะขายได้อะ ใครเขาจะมา prepare รอพี่ถามจริง ก็เอาน้องไมเมของพี่มอรี่ไปนั่นแหละ อืมเอาไปค้ำไว้ก่อนร้อยหกสิบสี่ตัวร้อยหกสิบห้าตัวนั่นน่ะ ก็ราคา eBay มันห้าหกพัน ก็เอาไปก่อน พี่ยังไม่คิดอะไรหรอก เพราะว่าเงินเหล่านี้มันเป็นเงินของเงินมรดก ของตระกูลของฝั่งโอนิเลเขากับของพี่แมทเขาสองตระกูลเขาซื้อกันแล้วเขาก็เก็บไว้เพราะงั้นเนี่ยพี่สองคนเขาก็เลยกรีดเลือดสาบานกันว่าเขาจะต้องเอาคืนให้ได้ ถึงแม้ว่าเรื่องคดีจะดำเนินไปยังไงก็ตามเขาจะต้องเอาของที่เป็นเงินบรรพบุรุษของเขาคืนมาให้ได้ ก็เหมือนเป็นมรดกตกทอดอ่ะ แล้วเขาเอามาซื้อน้องไมเมซื้อน้องชินามอนอะไรพวกนี้ไง แต่ในส่วนน้องไมเมที่อยู่วากาจิมะมันเป็นเงินมรดกของโอนิเลกับพี่แมทโดยตรงเลยอ่ะ เขาก็ต้องเอาคืน เพราะงั้นทางแก้ที่ดีตอนนี้ซากิก็รอวันที่หนึ่งมีนาคมพี่มอลี่ยังไม่การันตีให้เขาพี่จะไปการันตีเขาได้ไงเขาจะหนีหรือเขาจะอะไรมันไม่เกี่ยวกับพี่มอลี่อ่ะ เขาหนีเขาก็ อืมเป็นเรื่องของเขา กับเหล่าทนาย ไม่เกี่ยวกับพี่มอลี่แล้วพี่มอลี่มีหน้าที่เซ็นอนุเซ็นนี่ตามหน้าที่พยานแล้วก็ ผู้อนุมัติให้ใช้น้องไมเมก่อน ตอนแรกอะถ้าน้องๆอะ รับน้องไมเมไปซะเพราะพี่มอลี่มีตัวสะสมของพี่แล้วใช่ไหมก็จบ ไม่ต้องไปเอาตัวของโอนิเลเขา เขาจะได้ไม่ต้องเสียใจเขาจะได้ไม่ต้องฟูมไฟ โอนิเลกับพี่แม็กเขาไม่ได้ผิดนะ ที่เขาจะต้องมานั่งทำอะไรอย่างเงี้ย พี่แมทน่ะ เขาเห็นว่าก่อนหน้านี้น้องคนนั้นน่ะช่วยเรื่อง เขาทำบัญชีขาด นับเลขบัญชีขาดไปที่ขายของให้เขาอะน้องคนนั้นก็กลับมาเอามาคืนให้ อืมถ้าเขาจะไม่คืนให้ก็ได้นะ อ่ะพี่วอลลี่พูดจริงๆถ้าเขาจะไม่คืนให้ก็ได้แต่เขาเห็นว่าเดี๋ยวพี่แมทจะตกงานเขาก็ช่วยพี่แมทถูกเปล่าเพราะความดีจุดเนี้ย ทำให้พี่แมทอ่ะก็พวกพวกเราด้วยไม่ใช่เหรอที่แบบไป ไปเร่งเขาให้เขาทำบัญชีให้ถูกต้องอ่ะ เพราะเขากลัวพี่แมทจะเดือดร้อนกันอ่ะ ใช่ไหมกับโอนิเลจะเดือดร้อนกัน เออแล้วทำไมความดีตรงนี้ไม่ดูอ่ะ ทำไมไปดูแค่ตรงนั้นกับเดือนมกราคมที่ผ่านมาหุ้นของโอนิเลมันปันผลไม่ได้เราแจ้งเขาไปแล้วแล้วเขาก็ไม่สะดวกที่จะให้เขาก็เลยไม่ให้ แต่ถ้าเดือนหนึ่งมีนาคมเนี่ยเขาไม่สะดวกเนี่ยอันเนี้ยพี่มอลลี่อ่ะ ก็ต้องให้ดำเนินตามที่เราเซ็นกันเอาไว้อ่ะ ว่าจะต้องเป็นยังไงต่อไป นะส่วนน้องเนี่ยถ้าเกิดอยากจะไปคุยกับพ่อแม่เขา ก็คุยได้ถ้าเกิดว่าทุกอย่างน้องจะทำได้หมด นะคะน้องฝั่งแก๊งซากิซามิเกลเกอรี่เนี่ยทำได้หมดเลยถ้าเกิดเขาผิดสัญญาการไกล่เกลี่ยจะทำอะไรก็ทำ พี่มอลลี่ก็คงให้พี่แม็กกับโอนิเลตัดสินใจเขาก็คงจะเซ็นร่วมลงนามฟ้องแล้วก็ขอตุ๊กตาสามล้านคืน น่าจะเป็นรูปนั้นแล้วส่วนตัวน้องเขาก็ต้องโดนคดีสามคดีถูกเปล่า ตามที่ทนายบอก ก็คือผิดสัญญาไกล่เกลี่ยแล้วก็หมิ่นประมาทพวกหนู ทำให้พวกหนูเสียหายนะด้วยการพูดแบบ ตะล่อมอะไรประมาณนี้แล้วก็อย่างที่สามก็คือ เออ ก็มาหลอกพี่แมท <laughs> หลอกโอนิซังให้ช่วยแล้วก็หนีไปก็คือผิดสัญญาไกล่เกลี่ยกับหนูด้วยแล้วก็ผิดสัญญากับพี่แมทกับโอนิซังด้วยที่เข้ามาช่วยวุ่นวาย อืมจริงๆผิดกับพี่มอลลี่ด้วยนั่นแหละแต่คือ มันเป็นเงินมรดกอะมันเป็นเงินของโอนิเลเขาเพราะงั้นให้โอนิเลเป็นคนจัดการดีกว่าเพราะว่า มันเป็นเงินทางฝั่งคุณแม่ของโอนิเลอะที่เสียชีวิตไป ตอนนู้น มันไม่ใช่เงินของ โอนิเล ที่หาได้จากการทำงานไงที่เขาเอามาซื้อน้องไมเมเพราะว่าคุณแม่ของโอนิเลเนี่ยก่อนเสียชีวิตชอบน้องไมเมด้วย อืมน้องไมเมเนี่ยเกิดตั้งแต่ปีเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดหกใช่ไหมคุณแม่เขา ก็ชอบน้องไมเมไง มันมี story ของเขาอยู่อะที่ทำไมเขาถึงต้องซื้อน้องไมเม อืม ตัวเขาอะชอบคุโรมิกับคิตตี้ ตัวหมายถึงโอนิเล่นะแต่ว่าคุณแม่เขากับพี่มอลลี่เนี่ยชอบน้องไมเมไง อืม ส่วน เขาจะทำยังไงต่อเนี่ย ก็เป็นเรื่องของพวกเขาให้พวกเขาจัดการกันแต่พี่ยังมั่นใจนะในความคิดของพี่ พี่ไม่รู้ว่า เขาจะเป็นยังไงอันนี้พี่ไม่ทราบแต่พี่ยังมั่นใจว่าเขาเคยดีมาก่อนแล้วคนที่มันมีพื้นฐานความดีอ่ะมัน มันจะไม่ดีมันก็แปลกอ่ะ อืม แต่พี่จะไม่ไปออกยกเว้นนะ ยกเว้นแบบมีคน ขออนุญาตพี่แบบว่าขอร้องพี่จริงๆให้ไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ย แบบช่วยไปเป็นพยานอะไรให้หน่อยอะไรเงี้ยก็อันนั้นก็คงจะต้องไป นะเพราะว่า เราก็ต้องดำเนินไปตามความถูกต้อง นะคะ อืม ตอนนี้พี่สบายใจนะพี่พี่เห็นว่าโอนิซังเขายิ้มได้โดยที่การที่เขาไม่ถูกยึดไอ้ตัวหนอนเน่าไปอ่ะ แล้วน้องๆก็ต้องเอาหนอนเน่ามาคืน ที่ญี่ปุ่นมันก็เอ่อมีสึนามิใช่ไหม เออพี่มอลลี่จะบอกว่าอย่ารังแกพี่แมทกับโอนิซังเลยเขาไม่ได้เกี่ยวด้วย นะ น้องอ่ะต้องดูว่าเหล่าแก๊งซากิเนี่ยทำอะไรกับพี่มอลลี่บ้างทำอะไรกับโอนิเลบ้างนะคะ มองตัวเองได้ป่ะลูกหรือว่ามองไม่ได้มองแต่เห็นแต่ความผิดคนอื่นนะเปล่า น้องๆก็ทำกับโอนิเลบอมอลลี่กับ พี่ๆเขาก็เลยว่าหนูได้หนูก็เลยฟ้องพี่มอลลี่ไม่ได้ถูกเปล่า ก็ถ้าหนูไม่ทำกับพี่มอลลี่พี่มอลลี่จะว่าหนูทำไมอ่ะ เออแล้วน้องเขาอ่ะก็เหมือนเห็นพี่สาวกับพี่ชายเจ็บก็ช่วยกันด่าเพราะงั้นมันมันแปลกไหม ที่พี่มอลลี่จะไม่เข้าไป เอ่อพี่แมทเขาจะไม่เข้าไปช่วยอ่ะไม่ใช่พี่มอลลี่พี่แมทเขาเห็นเขาก็เข้าไปช่วยเปลี่ยนคดีให้ อืมแต่ตอนนี้พี่มอลลี่สบายใจแล้วล่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของโอนิเลกับพี่แมทว่าเขาจะทำยังไงต่อไปแป๊บนึงนะอ้าวก็เขาคิดยังไงเขาก็พิมพ์ออกมา พี่มอลลี่อ่ะ คุยกับพี่แมทกับโอนี่สั่ง เขาก็พิมพ์ออกมาเองเพราะเขาเห็นความไม่ถูกต้องของพวกน้องๆที่ทำกับเขา ทำกับ อืม อย่างโอนิเลอ่ะเขาจะให้ประสาทน้องคิตตี้กับเขาแล้วเหมือนแก๊งซากิก็ไม่พอใจเขาก็บ่นออกมา แต่ส่วนมากอ่ะเรื่องที่เขาช่วยร่วมแจมมันจะเป็นเรื่องที่แบบว่ามาจีบโอนิซังกันเท่าที่พี่อ่านอะนะ พี่ว่าเรื่องมันไร้สาระแล้วก็ติงตองมากๆเลยอะลูกแต่โอเคมันเป็นคดีหมิ่นประมาทที่ทำให้หนูแบบเสียหายทำให้โอนิเลแบบไม่ขายของให้พี่แมทไม่ขายของให้ เออเออหนูจะบอกว่าหนูเสียหายพี่ก็ไม่ได้เถียงว่าหนูไม่เสียหาย เนี่ยเดี๋ยวพี่รู้สึกว่าคดีมันติงตองอะลูก อนาคตเนี่ยตอนนี้หนูเอาน้องไมเมของพี่มอลลี่ไปแล้วอะพวกแก๊งหนูเนี่ย ถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ ถ้าหนูอยากจะไฟก็เรื่องของหนูแต่ถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดหนึ่งมีนาคมเนี่ยตามดิวทุกอย่างที่เขาลงนามไว้ด้วยมือเขาเองอะนะ เราไก่เกลี่ยกันได้แบบนี้แล้วเขาลงนามไว้แล้วแล้วถ้าเขาแบบ ไม่ผิดพลาดเนี่ย อนาคตพี่มอลลี่จะกลับมาแล้วก็ มาช่วยกัน ขอให้หนูพวกหนูอะ ลดจำนวนความผิดของพวกเขาลงเหลือสักรูปละร้อยหนึ่งหรือรูปละห้าร้อยเท่าพี่แมทได้ไหม แต่อันนั้นเป็นเรื่องในอนาคตเอาด่านแรกให้มันผ่านก่อนเอาแค่เขาไม่หนีก่อนนะลูก ตอนนี้พี่ไม่มั่นใจพี่ไม่ชัวร์ว่าเขาจะหนีหรือเปล่า อืมเพราะพี่ไม่ใช่เขาลูกแล้วพี่อะไม่ใช่คนเดือดร้อนพี่พูดตรงๆเพราะฉะนั้นหนูจะให้พี่ไปร่วมฟ้อง ให้พี่ไปร่วมทำลายเขาพี่คงไม่ทำเพราะเพราะพี่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรตุ๊กตาน้องไมเมพี่ถ้ามันมีประโยชน์นะนอกจากการวางไว้เฉยๆในโกดังมันจะมีประโยชน์ในการช่วยโอนิเลให้เขาไม่เสียใจในการที่เสียพวกหนอนเน่าคุโรมิอ่ะก็ทำไปเถอะ พี่ไม่ได้คิดอะไรลูก นะเพราะงั้นเนี่ย หนูได้ของไปแล้ว มันก็โอเคแล้ว แล้วเขาก็คืนพี่มอลลี่เองแหละ ถ้าเขาไม่คืนพี่มอลลี่ก็ให้ทนายเข้าไปคุยตรงๆกับคุณพ่อคุณแม่เขาญาติพี่น้องเขาว่าเนี่ยหายไปนะ สัญญาอะไรไว้แล้วไม่ทำนะแค่นี้ก็พอคุยแบบเบาๆไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งข่มขู่เขาแต่ทนายของโอนิเลเนี่ยเป็นคนดุ เขาพูดอะไรฉะฉานมันก็เป็นตามเนื้อผ้าเนาะว่าเขา